วันนี้ช่อง Turbo Trends พาทุกคนมาพบกับเรื่องราวของรถขุดที่หลายคนในวงการก่อสร้างกำลังจับตามองอย่างมาก นั่นก็คือรถขุด Kobelco Excavator รุ่นปี 2026 ซึ่งถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของเทคโนโลยีงานหนักจากประเทศญี่ปุ่น ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานความประหยัดและความแม่นยำในการทำงานรถขุดรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์การทำงานในยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างขนาดใหญ่ งานเหมืองงานโครงสร้างพื้นฐาน หรือแม้แต่งานในพื้นที่จำกัดก็สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ตั้งแต่แรกเห็นสิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือดีไซน์ที่ดูแข็งแกร่ง ทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Kobelco โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบใหม่ให้ดูดุดัน แต่ยังคงความสมดุลและความคล่องตัว สีตัวรถมีความเงางามทนต่อสภาพอากาศร้อนและชื้นแบบประเทศไทยได้ดี ห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขึ้น มองเห็นรอบทิศทางได้ชัดเจนมากขึ้น ช่วยลดจุดอับสายตาเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ควบคุมในทุกสภาพการทำงาน เมื่อก้าวขึ้นไปนั่งในห้องโดยสาร ความรู้สึกแรกคือความสบายเบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับสรีระของผู้ขับได้ดีลดอาการเมื่อยล้าแม้ต้องทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมง ระบบปรับอากาศทรงพลังเย็นเร็วและกระจายลมได้ทั่วถึงเหมาะอย่างยิ่งกับสภาพอากาศร้อนของเมืองไทย แผงควบคุมถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานง่ายหน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลความละเอียดสูง แสดงข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ทั้งรอบเครื่องยนต์ปริมาณน้ำมันการแจ้งเตือนการบำรุงรักษาและโหมดการทำงานต่างๆ หัวใจหลักของ Kobelco Excavator ปี 2026 คือเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้มีพละกำลังสูงขึ้น แต่ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมเครื่องยนต์ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับสากล เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เทคโนโลยีการควบคุมรอบเครื่องยนต์อัจฉริยะจะปรับการทำงานให้เหมาะสมกับภาระงานโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นงานขุดหนักงานยกหรือการเคลื่อนย้ายดินเครื่องยนต์ก็สามารถตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง ระบบไฮดรอลิกถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ Kobelco ให้ความสำคัญมาโดยตลอดในรุ่นปี 2026 นี้ระบบไฮดรอลิกได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองเร็วขึ้น แม่นยำขึ้นและลดการสูญเสียพลังงาน ผู้ควบคุมสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของแขนขุด บุ้งกี่และการหมุนตัวรถได้อย่างลื่นไหล ไม่กระตุกช่วยเพิ่มความแม่นยำในการทำงาน โดยเฉพาะงานที่ต้องการความละเอียดสูง เช่นงานวางท่องานปรับระดับหรือการทำงานในพื้นที่แคบ อีกหนึ่งสิ่งที่ผู้ใช้งานในประเทศไทยให้ความสำคัญมากคือความทนทาน Kobelco Excavator 2026 ถูกออกแบบให้รองรับการทำงานหนักต่อเนื่อง โครงสร้างเหล็กมีความแข็งแรงสูง จุดเชื่อมต่างๆ ถูกเสริมความทนทานเป็นพิเศษชิ้นส่วนสำคัญผ่านการทดสอบในสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบัน ทั้งความร้อนฝุ่นและความชื้นทำให้มั่นใจได้ว่ารถขุดรุ่นนี้สามารถใช้งานได้ยาวนาน ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงในระยะยาว ในด้านความปลอดภัย Kobelco ไม่ได้มองข้ามแม้แต่น้อยรุ่นปี 2026 มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างห้องโดยสารแบบ ROPS FOPS ที่ช่วยปกป้องผู้ขับในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ระบบกล้องมองหลังและรอบคันช่วยให้การทำงานในพื้นที่แคบหรือมีคนพลุกพล่านปลอดภัยมากขึ้น ระบบเตือนเมื่อเกิดความผิดปกติของเครื่องยนต์หรือระบบไฮดรอลิกทำให้ผู้ใช้งานสามารถแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที ความสะดวกในการบำรุงรักษาก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ ฝาครอบเครื่องยนต์สามารถเปิดได้กว้างทำให้การตรวจเช็คและซ่อมบำรุงทำได้ง่ายและรวดเร็ว ไส้กรองน้ำมันเครื่องและจุดตรวจสอบต่างๆ ถูกจัดวางให้เข้าถึงได้สะดวกลดเวลาหยุดงานเพิ่มเวลาการทำงานจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการให้ความสำคัญอย่างมาก Kobelco Excavator 2026 ยังมาพร้อมกับโหมดการทำงานที่หลากหลาย ผู้ใช้งานสามารถเลือกโหมดให้เหมาะกับลักษณะงาน เช่นโหมดประหยัดพลังงานสำหรับงานทั่วไป โหมดพลังสูงสำหรับงานหนักหรือโหมดความแม่นยำสำหรับงานละเอียด การปรับโหมดทำได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว ช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุดในทุกสถานการณ์ สำหรับผู้ประกอบการในประเทศไทยเรื่องต้นทุนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ รถขุดรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อลดต้นทุนโดยรวม ทั้งการประหยัดน้ำมันลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและอายุการใช้งานที่ยาวนานเมื่อมองในระยะยาวถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมารายใหญ่ หรือผู้ประกอบการรายย่อยก็สามารถนำไปใช้งานได้อย่างมั่นใจ นอกจากประสิทธิภาพในการทำงานแล้ว Kobelco ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์และระบบต่างๆ ถูกออกแบบให้ลดการปล่อยมลพิษลดเสียงรบกวนในการทำงานเหมาะกับการใช้งานในเขตเมืองหรือพื้นที่ชุมชน ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับโครงการก่อสร้าง และลดผลกระทบต่อคนรอบข้าง เมื่อพูดถึงประสบการณ์การใช้งานจริง ผู้ควบคุมหลายคนให้ความเห็นตรงกันว่ารถขุด Kobelco รุ่นใหม่นี้ควบคุมง่ายการตอบสนองของคันโยกแม่นยำทำให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่น ลดความเครียดและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในแต่ละวัน ความนิ่งของตัวรถขณะทำงานช่วยให้การยกหรือขุดเป็นไปอย่างมั่นคง ปลอดภัยและแม่นยำ สำหรับตลาดประเทศไทย Kobelco Excavator 2026 ถือว่าออกแบบมาได้ตอบโจทย์อย่างแท้จริง ทั้งในเรื่องความทนทานความประหยัดและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะกับสภาพการทำงานที่หลากหลาย ตั้งแต่งานก่อสร้างถนนงานอาคารงานเขื่อนงานเหมืองไปจนถึงงานเกษตรกรรมขนาดใหญ่ สรุปแล้วหากคุณกำลังมองหารถขุดที่รวมเอาพลัง ความแม่นยำความประหยัดและความทนทานไว้ในคันเดียว Kobelco Excavator รุ่นปี 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมรถขุดรุ่นนี้ถึงได้รับความสนใจอย่างมากในวงการก่อสร้าง สำหรับวันนี้ช่อง Turbo Trend หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้ทุกคนได้รู้จักและเข้าใจรถขุด Kobelco Excavator 2026 มากขึ้นหากคุณชอบเนื้อหาแนวรีวิวเครื่องจักรหนัก เทคโนโลยียานยนต์และเทรนด์ใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในวอ